ครับ สวัสดีครับผม ชื่อสัมฤทธิ์ มากพงศ์ชื่อเล่นชื่อ (เอ็ม) นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ตอนนี้เป็นตัวแทนชาตันหยงนครศรีธรรมราชครับผม ก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทครับ จริงๆก็ประกอบอาชีพมาก็ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างเหมือนกันครับผม ก็ตอนนี้ก็มาลงตัวที่ชาตันหยงครับผม ที่เข้ามาสู่ชาตันหยงก็ประมาณสามปีครับผม ปกติก็คือใช้ชีวิตประจำวันก็ตื่นเช้ามาก็กินชากาแฟเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับผม ก็ได้ชื่นชอบ รสชาติของแบรนด์นี้ครับผม ก็เลยเริ่มกลับมาคิดว่า ถ้าเราเอามาเป็นธุรกิจเลยน่าจะดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มเข้าหาชาตันหยงครับ เริ่มแรกก็คือเราซื้อแฟรนไชส์มาก่อนเป็นสาขาแรกนะครับ อยู่ที่โลตัสนครศรีธรรมราชเลยครับผม ด้วยอันผลตอบรับที่ดีก็เลยเริ่มสนใจธุรกิจนี้ คิดว่าน่าจะไปได้มากกว่านี้ครับผม ก็เลยขึ้นไปสำนักงานใหญ่ครับผมไป ทาบทามมาเป็นตัวแทนนะครับผม ตอนขึ้นไปก็ไปกับพี่สาวแล้วก็พี่เขยครับทุกคนก็เห็นด้วยครับผมว่าธุรกิจนี้ น่าจะโอเคอยู่ครับ สรุปก็ได้มาเป็นตัวแทนที่นครศรีธรรมราชครับ ตั้งแต่สาขาแรกจนถึงวันนี้นะครับ ทั้งที่เป็นสาขาที่ เป็นของตัวแทนเองแล้วก็ของ ลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีร่วมประมาณ สามสิบ สาขานะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ จริงๆมีทั่วประเทศนะครับผม ถ้าทั่วประเทศนี่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย สาขานะครับ ในส่วนที่ดูแล อยู่ที่นครประมาณ สามสิบ สาขาครับผม ถ้าเป็นสาขานี้เลยนะครับผมก็อยู่ที่เยื้องกับโรงแรมมหาราชแกรนด์นะครับผม แล้วก็สาขาหลักๆก็ในตัวเมืองนะครับโลตัสโลตัสสาขาใหญ่เลยครับผมแล้วก็มีโลตัสเอ็กเพรสท่าแพมีสาขาสี่แยกเบญจมะเยื้องๆกับแมคโครนะครับ มีสาขาตลาดท่าชีด้วยนะครับอ่าก็ช่วงเช้าก็ลูกค้าที่ไปตักบาตรนะครับผมก็เชิญชวนที่สาขาตลาดท่าชีได้นะครับผมถ้าต่างอำเภอก็มีที่ขนอมนะครับมีทุ่งสงหน้าโลตัส ท่าศาลาด้วยนะครับผม มีสาขาบ่อล้อด้วยนะครับจริงๆมันเยอะครับผมแต่ว่านี่คือยกตัวอย่างนะครับผมวันนี้ ส่วนจุดแข็งของชาตันหยงนะครับผมก็คือ รสชาติที่คงที่นะครับเนื่องจากว่าเรานะครับผลิตวัตถุดิบเองทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้คือแค่บางส่วนนะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมชากุหลาบนะครับตัวนี้ก็คือชากุหลาบทำเองเหมือนกันครับผมน้ำผึ้งก็เช่นกันครับผมเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ผงโกโก้ ก็ให้รสชาติที่หอมเข้มครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น กาแฟตันหยงนะครับเป็นใช้สำหรับชงโอเลี้ยงนะครับโอเลี้ยงตัวนี้ตัวนี้ขอบอกว่าเข้มหอมอร่อยมากครับ ส่วนนี้ก็เป็นชาแดงนะครับผมชาแดงครับ หอมเช่นกันครับผมหอมทุกตัวครับ นี่ก็เป็นชาเขียวนะครับวัตถุดิบของเราผลิตเองทั้งหมดทุกตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของต้นทุนนะครับต้นทุนต่อแก้วต่ำแน่นอนครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะทดลองชิมนะครับก็สามารถหาซื้อได้ครับตามสาขาใกล้บ้านท่านนะครับมีอยู่ทั่วประเทศเลยครับผม สำหรับท่านที่สนใจ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็ขอฝากชาตันหยงไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับผมก็คือเงินทุนครับผมเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมก็จะได้อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ พร้อมวัตถุดิบ พร้อมสูตรพร้อมป้ายการตกแต่ง พร้อมสอนถึงหน้าร้านนะครับผม ลูกค้าไม่ต้อง พะวงเรื่องต่างๆนะครับทางเราจะเป็นคนจัดการคนเทรนคนสอนให้ทุกอย่างนะครับผมทั้งการบริหารการจัดการการคิดต้นทุน การวางแผนต่างๆนะครับผมลูกค้าหาทำเลนะครับ ถ้าสมมติว่าทำเลที่ลูกค้าตั้งอยู่ ไม่ work จัดโปรโมชั่นแล้วไม่ ไม่โอเคก็สามารถเปลี่ยนทำเลใหม่ได้นะครับ และก็สำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เป็นแฟรนไชส์นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับผมที่ Facebook ชาตันหยงนครศรีธรรมราชนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง ครับ หรือสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ